เรียนเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองที่เคารพกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาขออนุญาตบรรยายสรุปผลการดำเนินการตามตัวชี้วัดเพื่อกรุณาทราบดังนี้มิติที่หนึ่งด้านประสิทธิผลตามตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ระดับความสำเร็จการวิเคราะห์ภัยคุกคามและการประกาศพื้นที่เป้าหมายของจังหวัดนครราชสีมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาได้จัดการประชุมร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆเพื่อสืบสภาพปัญหาภัยคุกคามในจังหวัดพร้อมทั้งวิเคราะห์ความรุนแรงของแต่ละภัยคุกคามในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมวิเคราะห์ปัญหาภัยคุกคามในพื้นที่ในด้านต่างๆเช่นด้านยาเสพติดด้านสาธารณภัยด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและความขัดแย้งเชิงพื้นที่ในการทำฐานข้อมูลสถานการณ์ความแตกแยกของความคิดของคนในสังคมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาได้บูรณาการร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครราชสีมาในการจัดทำฐานข้อมูลสถานการณ์ด้านความแตกแยกทางความคิดของคนในสังคมในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความแตกแยกการทำฐานข้อมูลความไม่เชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันการเมืองจากการบันทึกฐานข้อมูลห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีสถานการณ์ภัยคุกคามด้านความไม่เชื่อมั่นต่อระบบสถาบันการเมืองฐานข้อมูลสถานการณ์กลุ่มมวลชนผู้ได้รับผลกระทบจากฐานข้อมูลในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏสถานการณ์กลุ่มมวลชนผู้ได้รับผลกระทบจำนวนสองครั้งได้แก่กลุ่มคนรักบ้านเกิดด่านขุนทดได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่โพแทสหนึ่งครั้งและกลุ่มคัดค้านการดำเนินโครงการการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนโดยแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าจำนวนหนึ่งครั้งฐานข้อมูลสถานการณ์ภัยคุกคามด้านยาเสพติดจากฐานข้อมูลในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถานการณ์ด้านยาเสพติดผลการจับกุมจำนวน หกพันสามร้อยหกสิบหก ครั้งผู้ต้องหา หกพันห้าร้อยสามสิบสาม รายฐานข้อมูลสถานการณ์ภัยคุกคามด้านผู้หลบหนีเข้าเมืองจากฐานข้อมูลในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ผู้หลบหนีเข้าเมืองปรากฏเหตุการณ์การจับกุม ที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน หนึ่งร้อยสาม ครั้ง ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยสาม ราย ฐานข้อมูลสถานการณ์ภัยคุกคามด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากข้อมูลในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน เจ็ดสิบ คดีผู้ต้องหา แปดสิบเก้า คน ฐานข้อมูลสถานการณ์ภัยคุกคามด้านสาธารณภัยจากข้อมูลในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการบูรณาการร่วมกับป้องกันจังหวัดนครราชสีมา มีสถานการณ์ด้านสาธารณภัยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด อำเภอ มิติที่หนึ่ง ด้านประสิทธิผลระดับสอง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ระดับความสำเร็จ วิเคราะห์ภัยคุกคามและการประกาศพื้นที่เป้าหมายของจังหวัด ตามประกาศจังหวัดนครราชสีมาเรื่องพื้นที่เป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ พอศสองพั ห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาจัดการประชุมร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อวิเคราะห์ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป็นข้อมูลและนำไปสู่การกำหนดแผนงานโครงการกิจกรรมการพัฒนารองรับการแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในจังหวัดจัดการประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและรับความความคิดเห็นของคนในชุมชนตามแผนงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่เพื่อรวบรวมปัญหาแนวทางและข้อแนะนำเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและการพัฒนาชุมชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่เปิดเวทีรับฟังปัญหาความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่เพื่อรวบรวมแนวทางแก้ปัญหาและข้อแนะนำเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและการพัฒนาชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการของรัฐในการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านยาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ระดับตำบลและนำข้อมูลมาจัดประชุมบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ด้านยาเสพติดการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผู้หลบหนีเข้าเมืองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่จัดการประชุมระดับตำบลหารือวิเคราะห์แนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมกันหาแนวทางแก้ไขป้องกันการลักลอบบุกรุกที่ดินทำกินและปัญหาไฟป่าหมอกควันแนวทางในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาบูรณาการร่วมกับป้องกันจังหวัดนครราชสีมาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมหารือแนวทางในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาจากการสืบสภาพและวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านมาสรุปผลการประเมินระดับที่ หนึ่งถึงห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมามีคะแนนได้เท่ากับ สี่จุดห้า คะแนนมิติที่หนึ่งด้านประสิทธิผลตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ร้อยละแผนงานโครงการที่เชื่อมโยงกับพื้นที่เป้าหมายจังหวัดนครราชสีมาได้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการที่ หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดทำแผนงานด้านความมั่นคงจังหวัดนครราชสีมาลงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การลงพื้นที่และการสืบสภาพความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เป้าหมายตามประกาศจังหวัดเพื่อประเมินปัญหาและสืบสภาพความมั่นคงตามกรอบแผนงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีการประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องการประเมินสถานการณ์และจัดลำดับความสำคัญของปัญหาในพื้นที่ให้ชัดเจนมีการจัดทำคณะทำงานเฝ้าระวังและแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่โดยจัดประชุมร่วมกับส่วนราชการเพื่อทบทวนเป้าหมายปีละสองครั้งมีการจัดประชุมร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นจัดทำแผนตำบลตามลักษณะความมั่นคงเชิงพื้นที่เพื่อให้มีงบประมาณรองรับตามแผนงานดังกล่าวจากประกาศพื้นที่เป้าหมายของจังหวัดนครราชสีมาที่ผ่านมา ได้ลงพื้นที่เป้าหมายพร้อมทั้งนำประเด็นความมั่นคงเชิงพื้นที่และได้นำแผนงานโครงการที่ได้รับงบประมาณลงขับเคลื่อนตามพื้นที่เป้าหมายทั้ง สี่ อำเภอ แปด ตำบล จำนวน สิบหก ครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการเพื่อร่วมพิจารณาความเห็นชอบแผนงานโครงการของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและติดตามแผนงานโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณการประเมินแผนงานโครงการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาร่วมประเมินผลความสำเร็จของการดำเนินการตามกรอบแผนงานโครงการที่รับอนุมัติงบประมาณทั้งระหว่างและหลังการดำเนินการการรายงานผลและผลการปฏิบัติงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาเมื่อดำเนินการตามแผนงานโครงการในพื้นที่เป้าหมายเสร็จสิ้นมีการรายงานผลการปฏิบัติงานตามวงรอบให้หน่วยเหนือทราบแบบประเมินผลสัมฤทธิ์การติดตามและประเมินผลโดยกรมนภาคสองระดับความสำเร็จประเมินผลตามเกณฑ์คุณภาพสรุปผลการประเมินกรมนจังหวัดนครราชสีมามีคะแนนอยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนมิติที่สองด้านประสิทธิภาพตัวที่วัดที่ สองจุดหนึ่ง ร้อยละภัยคุกคามในจังหวัดลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบกรมนจังหวัดนครราชสีมามีการรวบรวมข้อมูลจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและมีการสรุปข้อมูลประจำเดือนของสถานการณ์ด้านการละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์และกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่ไม่มีภัยคุกคามจากการรวบรวมข้อมูลจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและการสรุปข้อมูลประจำเดือนสถานการณ์ด้านการเมืองไม่มีภัยคุกคามสถานการณ์กลุ่มพลังมวลชนปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเปรียบเทียบกับห้วงเดียวกันในปี หกเจ็ด มีจำนวนสองครั้งและปี หกแปด ไม่มีเหตุการณ์สถานการณ์การค้ามนุษย์และผู้ลักลอบเข้าเมืองจากสถิติในห้วงเดียวกันพบว่ามีสถิติเพิ่มขึ้นร้อยละร้อยคดีสถานการณ์การบุกรุกและทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปรียบเทียบในระยะเวลาเดียวกันลดลงมากกว่าร้อยละร้อยไม่มีการจับกุมดำเนินคดีสถานการณ์ด้านสาธารณภัยเมื่อเปรียบเทียบระยะเวลาห้วงเดียวกันสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดภัย แปดสิบเก้า ครั้งประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน เก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีผู้ได้รับผลกระทบลดลงร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์สรุปผลการประเมินกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาคะแนนที่ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง คะแนนมิติที่สามด้านคุณภาพตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ร้อยละพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดประกาศลดลงร้อยละสี่สิบเมื่อเทียบกับห้วงเดียวกันจังหวัดนครราชสีมาได้มีประกาศจังหวัดนครราชสีมาที่ สามเก้าศูนย์หกทับสองห้าหกแปด เรื่องพื้นที่เป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิติที่สามด้านคุณภาพตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ร้อยละความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่เป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาได้นำความต้องการของประชาชนเข้าสู่แผนปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการ มิติที่ สาม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ร้อยละความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่ ผลการประเมินร้อยละ เก้าสิบเอ็ด จัดอยู่ในเกณฑ์การให้คะแนนระดับ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาได้นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจำนวน สามสิบ หน่วย เข้าร่วมการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้หน่วยในพื้นที่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาความมั่นคง และกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาได้รับผลการฝึกดีเด่นในประเด็นปัญหาอุทกภัย และได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากรองผอรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาให้ความสำคัญกับการบริหารงบประมาณ และสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี ส่งผลให้มีคะแนน อาร์ พี บี เอส ของกองทัพภาคที่สอง และนคต สายงานรักษาความมั่นคง ด้วยคะแนน เก้าสิบสามจุดสามเจ็ด และได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากผอรมนภาคสอง มิติที่สี่ ด้านการพัฒนาองค์กร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา มีการจัดตั้งห้องติดตามสถานการณ์ ณ ที่ตั้งหน่วย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา ขอจบการบรรยายสรุปครับ